สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับนี่วันนี้มีพระบ้านสายอีสานนะครับ เหรียญหลวงพ่อแสงวัดป่าเลิกอุดมนะครับ ปี 2538 นะครับ พระป่ากรรมฐานนะครับ สายอำนาจเจริญนะเผื่อใครรู้จักนะครับองค์นี้เนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมพร้อมใช้นะครับนี่รมดำสภาพดีนะครับ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้นะครับ เป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์นะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถ ปี 38 ระบุปีไว้ด้านหน้านะครับนี่อายุพระ 31 ปีพอดีนะครับ สวยนะครับได้เดิมนะครับหลวงพ่อแสง วัดป่าอุดมฤกษ์นะครับ วัดป่าเลิกอุดมนะครับ ขออภัยนี่ เดิมๆเลยนะครับ ผมแบ่ง 180 นะครับองค์นี้ 180 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ หลวงพ่อแสง นะครับ แล้วก็มี พ่อผางนะครับ มีเหลือพ่อผางนะครับ พ่อผาง 170 นะครับ หลังเจดีนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ สภาพใช้นะครับ แบ่งแค่ 170 บาทรวมส่งนะครับ ปี 21 นะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเจดีนี่ทันหลวงพ่อนะ วัดอุดมคงคาคีรีเขต เป็นฟอนต์กัดกดนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ นี่เอาแค่ 170 รวมส่งนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ แล้วก็มีองค์นี้นะเผื่อใครรู้จักองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับพระลึกลับแต่ว่าปีลึกนะครับ เราได้เลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เป็นพระผงจันลอยนะครับ นี่พิมพ์พระพุทธประทานพรนะครับ มีวันที่ระบุนะครับ 26 ตุลาคม 12 นะครับ แล้วเป็นเลขไทยด้วยนะครับ องค์นี้สวยนะ สวยสมบูรณ์นะครับ เราดู นี่คาบไข่แบบนี้นะครับ องค์นี้ผมไม่ทราบที่ผมแบ่งแค่ 180 นะครับ 180 บาทรวมส่งนะครับ ใครรู้จักหรืออยากได้ไว้บูชาก็ inbox ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ ลักษณะยัน นี่เดิมๆเลยนะครับลึกคมชัดนะครับ กรอบเหลืองนะครับกรอบเหลืองแบบนี้นะเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้นะครับ นี่ไม่ทราบที่นะแบ่งแค่180นะครับราคารวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีสายศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่ทองนะครับหลวงปู่ทองวัดบ้านคูบ113 ปีนะครับ นี่ มีตอกโค้ดด้วยนะครับ ตอกโค้ดแล้วก็ run number นะครับองค์นี้150นะครับ113 ปีทันหลวงพ่อนี่เป็นอีกหนึ่งเกจิที่อายุยืนมากๆนะครับสายศรีสะเกษนะครับ นี่ศรีสะเกษนี้เกจิดังก็เยอะนะครับ องค์นี้แบ่งแค่150รวมส่งนะครับมีจีวรหลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วก็มีปู่ทวดไม่ทราบที่นะครับปู่ทวดไม่ทราบที่เผื่อใครรู้จักนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ นี่หน้าแปลกๆแบบนี้นะเนื้อว่านนะครับ องค์นี้แบ่ง180นะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับไม่ทราบที่นะครับลักษณะพิมพ์ใบหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าออกวัดไหนเลยนะครับ ลักษณะด้านหลัง นี่ เนื้อว่านเลี่ยมพร้อมใช้นะครับหลวงปู่ทวดนี่ออกวัดไหนก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้มขลังมากๆนะครับนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วองค์นี้ได้เลี่ยมด้วยแบ่งแค่180 บาทรวมส่งนะครับหลวงปู่ทวด แล้วก็มี ปู่แพ้วปาวโรนะครับ องค์นี้250นะครับปี45พระผงเม็ดกระดุม นะครับสวยนะครับนี่ หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะครับ250นะครับองค์นี้นะครับ นี่หน้าตรงครึ่งองค์นะครับแล้วพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อนูนเด่นมากๆนะครับดูร่องตานี่ลึกเลย นะครับ นี่รุ่นนี้จะออกที่วัดกำแพงแสนนะครับปี45หลังยัน นี่ลักษณะเส้นยันคมนะครับ หลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับราคาสุดเบาเลยนะราคานี้นะครับรุ่นนี้ นี่วัดกำแพงแสนนะครับ แบ่ง250นะครับหลวงปู่แพ้วนะครับน่าเก็บนะครับรุ่นนี้เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ แล้วก็มีสายกรรมฐานนะครับวันนี้มีสายกรรมฐานใบโพพ่อท่านลีนะครับ วัดอโศการาม องค์นี้200นะครับท่านพ่อรีวัดอโศการามปี30นะครับงานฉลองวิหารนี่วัดอโศการามงานใหญ่นะรุ่นนี้งานใหญ่มากๆนะครับ24ถึง26นะครับรวมครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับสายกรรมฐานมากมายเลยมางานนะครับ แบ่งแค่200นะครับ ใบโพท่านพ่อรีวัดอโศการามนะครับนี่เราดูรายละเอียดนี่คมชัดเลยนะครับสายกรรมฐานไม่ควรพลาดนะครับปี30อายุพระ39 ปีพอดี นะครับถ้าจำไม่ผิดหลวงปู่ชอบก็น่าจะมานะครับรุ่นนี้นะหลวงปู่ชอบวัดป่าสัมมานุสรณ์นะครับสายกรรมฐานมาเยอะนะครับงานใหญ่นะครับ ท่านพ่อรีน่าเก็บนะครับแบ่งแค่200รวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับ มีหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับไตรรัตนจักรเนื้อผงนะครับ ปี30อายุครบ80ปีสภาพน่ารักนะครับสายอยุธยานะครับ นี่หลวงพ่อชื้นนี้แบ่ง200นะครับ200รวมส่งนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่ ไตรรัตนจักรนะครับหลังยันบูชาครูลือนะครับแล้วก็มีเลข80ไทย นะครับ แบ่งแค่200นะครับ สายวัดญาณเสนไม่ควรพลาดนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจตรงไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม